อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IReeN นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำแตรม้านะครับ คือ เพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะมีแค่ขลุ่ยถาวรนะครับ ยังไม่มีแตรม้านะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่านะครับ ที่อยากจะเล่นอาชีพใหม่นะครับ แต่ว่า มีแค่ขลุ่ยนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นแตรม้าได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแตรม้านะครับ มันแตกต่างจากขลุ่ยยังไงนะครับ ก็คือขลุ่ยเนี่ยมันจะมีระยะในการเรียกนะครับ ถ้า เราอยู่ห่างจากพาหนะ เกิน ห้าร้อย นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ห้าร้อย มัน มันวัดยังไงนะครับ แต่ว่ามันใกล้มากนะครับ คือมันจำกัดระยะในการเรียกนะครับ ส่วนถ้าเป็นแตรเนี่ยมันจะสามารถเรียกได้ไม่จำกัดระยะทางนะครับ ไอระยะทางนี้หมายถึง ระยะห่างระหว่างเรากับพาหนะนะฮะก็ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวิธีการทำขลุ่ยให้เปลี่ยนเป็นแตรม้าเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือมันจะต้องทำ quest นะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ เพราะว่ามันเป็น quest รายวันนะครับ เราจะต้องทำทั้งหมด สิบห้า วันนะ ถึงจะได้ item มาครบนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ item นะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดในคลิปนะครับ ก็ขลุ่ยนะครับ ราคาในร้าน เอฟ สาม นะครับ มันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ราคาปกตินะครับไม่มีการลด ส่วนแตรม้าก็จะเป็น หกร้อยสิบ บาทนะครับ ต่างกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะ ถ้าเพื่อนมีพอจะซื้อได้นะครับ ก็ให้ซื้อเป็นแตรม้าไปเลยนะครับ มันก็จะคุ้มกว่านะครับ หรือเพื่อนๆจะซื้อแพ็คที่มันแถม มันจะมีแพ็คที่แถมนะครับ แถมขลุ่ยเราก็สามารถมาทำเป็นแตรได้นะ นี่ก็ มันเป็น item ที่ยึดติดตัวละครนะครับ ไม่ใช่ตระกูลนะครับ คือในในหนึ่งตัวละครก็จะใช้ได้อันเดียวนะครับ ไม่สามารถ ไปใช้ตัวละครอื่นได้นะครับ ในหนึ่งตระกูลนะ อันนี้ก็จะอธิบายฟังก่อนนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายก็คือผม เล่นเมวาอยู่นะครับ ก็คือ แตรม้าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ มันก็จะใช้ได้แค่เมวานะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ถึงเราจะไปเล่นเมวาอีกตัวหนึ่งมันก็ใช้ไม่ได้นะ มันยึดติดตัวละครนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวิธีการทำมันต้องทำยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราไปเตรียม ไอเทมมันก่อนนะครับ โอเค อ่ะสำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับ ที่เราต้องเตรียมก็คือขวดน้ำยาเพิ่มกำลังนะครับ ระดับ เอ็กซ์ แอล นะครับสำหรับเงื่อนไขในการทำน้ำยาเพิ่มกำลังระดับ เอ็กซ์ แอล นะครับ คือเพื่อนๆจะต้องมีตัวละครที่มีค่ากำลังนะครับ เกิน สองร้อย ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถ แลกได้นะครับ เวลาแลกเราก็สามารถแลกได้ที่นักเล่นแร่แปรธาตุของ ทุกเมืองนะครับ ที่ชื่อว่าอารุสตินนะครับ คือสามารถแลกน้ำยา ฟื้นฟูกำลังระดับ
Bruno and Clever have told me all I need to know.
เอ็กซ์ แอล กับเขา ได้นะครับ ก็คือให้สนทนาแล้ว ก็ เลือกไปที่แลกเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเป็น
Of Red Nose tearing through the Dark Rift,
น้ำยาฟื้นฟูกำลังแบบไหนนะ ครับ
and his defeat
ก็คือใน quest เนี่ยมันต้องการเป็น
in your hands.
ระดับ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็คือค่ากำลัง สองร้อย นะครับ ก็ให้เราแลกมานะครับ ตอนนี้ผมก็แลกให้ดูนะ ก็เราก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งอันนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับก็คือ จะเป็นไวน์น้ำผึ้งหอมหวานนะครับไวน์น้ำผึ้งหอมหวานเนี่ยมันสามารถหาได้หลายวิธีนะครับ แต่ผมจะแนะนำวิธีที่ง่ายนะครับ ก็คือก็ให้เพื่อนเตรียมกลีบดอกไม้ของเลลานะครับ หรือปีกนางฟ้าที่เราเรียกกันนะครับ ก็เอามาแลกกับราชินีนางฟ้านะครับ คือเราแลกเป็นปีกนางฟ้าปีกผนึกก่อนนะครับ แล้วเราก็มาสุ่มเป็น นางฟ้าก่อนนะครับ แล้วเราก็เอานางฟ้าที่ได้เนี่ยเอาไปแลกเป็นน้ำผึ้งครับ คือตอนนี้ผมแลกปีกนางฟ้าปีกหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็เปิดต่อเนื่องไปเลย ประมาณนี้เดี๋ยวผมแลกให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เราแลกน้ำผึ้งนะครับ ก็ให้เราแลกที่ ผู้แทนนักบวชเซียรีนะครับ ก็แลกเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งได้นะอัตราแลกเปลี่ยนก็จะขึ้นอยู่กับระดับของ นางฟ้าที่เราสุ่มมาได้นะครับ ก็แจ่มใสก็จะได้สามขวดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดเป็นเจตลาดนะก็จะเป็นยี่สิบขวดนะก็อัตราแลกเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเวลาเพื่อนมาแลกน้ำผึ้งนะครับ ก็ให้เพื่อนแลกไปขั้นต่ำนะครับ ก็คือสิบห้าขวดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาแลกบ่อยๆนะครับ เพราะ quest มันจะต้องทำทั้งหมดสิบห้าวันนะครับ ใช้วันละหนึ่งขวดนะครับ เราถึงจะได้ item มาครบนะครับ ส่วนมากที่เวลาที่ผมมาแลกนะครับผมก็จะแลกหมดเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นางฟ้าผมก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็คือแลกทั้งหมดเลย แล้วก็เอาน้ำผึ้งไปขายนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับน้ำผึ้ง เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับ แต่เสียดายนะครับว่ามันไม่แพงนะ มันก็จะเป็นอันนี้นะไวน์น้ำผึ้งหอมหวาน ก็มีคนรับซื้อเยอะมากนะเรื่อยๆผมก็จะแลกมาขายนะครับ ก็ตอนนี้ผมแลกมาได้สองร้อยสามสิบแปดนะ ถ้าขายก็ น่าจะได้ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าขวดมัน แค่ เอ็ม กว่าๆนะครับ เอาเราไปไหน ก็พอได้อยู่นะสองร้อยขวด ตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยกว่านะครับ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อไม่ต้องใช้ทำอะไรนะ อ่ะสำหรับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือผลไม้ธรรมชาตินะครับ ผลไม้ธรรมชาตินี้เราสามารถซื้อได้ที่ตลาดกลางครับ ก็เพื่อนพิมพ์คำว่าผลไม้ไปนะ แล้วก็เลื่อนหาผลไม้ธรรมชาติเนี่ยอันนี้ก็มีขายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เพื่อนซื้อมานะครับสามสิบจะประมาณสี่ร้อยห้าสิบ ก็ร้อยกว่า เอ็ม นะครับอ่ะส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับ น้ำมันแห่งความอดทนนะครับ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันที่ตลาดกลางนะครับ ก็พิมพ์คำว่า น้ำมันแห่งไป อันนี้ ก็ในส่วนน้ำมันตัวนี้ก็จะได้จาก การทำ แปรธาตุนะครับในบ้านนะครับ ก็ให้เพื่อนซื้อไปนะครับตอนนี้เพื่อนก็เตรียมไอเทมครบแล้วนะก็ให้เพื่อนๆนะครับนำตัวละครที่เราไม่ได้เล่นนะครับตัวเด็ก ไปอยู่ตรงบริเวณ โหนดบ่อน้ำอาธานิตนะครับก็คือตรง ใกล้ๆที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะแต่คือตอนนี้ผมเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับโหนดมันยังไม่เปิดนะผมจะทำให้เพื่อนดูนะครับว่า เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับก็สามารถทำได้เลยนะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขคือถ้าเรามีระดับการฝึกสัตว์นะครับต่ำกว่าช่างเลเวลหนึ่งนะครับเราต้องทำทั้งหมดสามสิบวันนะครับแต่ถ้าเกิดเกินช่างหนึ่งไปเราจะทำแค่สิบห้าวันนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ เมื่อเราวิ่งมานะครับโหนดมันก็จะเปิดเองนะ ให้เราเห็นในแผนที่นะครับว่าเป็นโหนดบ่อน้ำธนิตนะครับนี่เราก็ วิ่งเข้าไปนะครับไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะ คือมันจะมีสัญลักษณ์แตม้า อยู่บนหัวของ เอ็น พี ซี นะแต่ว่าในกรณีนี้เพื่อนๆจะต้อง เปิด quest ทั้งหมดก่อนนะครับ ก็ให้เราเข้าไปคุยนะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีการเปิด quest นะ คือตรงนี้นะครับถ้าเราปิด นะฮะปิด quest นะครับเปิดไม่หมดเนี่ยมันจะมองไม่เห็นสัญลักษณ์บนหัว เอ็น พี ซี นะครับก็ให้เราเปิด แบบนี้นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับสัญลักษณ์รูปแต่ม้ามันก็จะขึ้นบนหัว เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับว่ามัน ทำไมไม่ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีที่เราต้องการหา quest ที่ เรายังไม่ได้ทำนะครับก็ให้พิมพ์ชื่อ quest นั้นไปในช่องค้นหานะครับ อย่างในกรณีนี้ผมพิมพ์คำว่าในตำนานไปนะครับมันก็จะขึ้น quest ทั้งหมดสอง quest นะสำหรับการทำ คุยเป็นแต่ม้านะครับ คือ quest แรกเนี่ยแค่คุยกับสนทนากับ เอ็น พี ซี ก็จะผ่านแล้วก็อันที่สองก็คือที่ผมบอกนะครับ คือต้องทำทั้งหมดสิบห้าวันนะก็เดี๋ยวดูรายละเอียดกันต่อเลยนะครับ อ่ะก็ให้เรานะครับเข้าไปสนทนากับ เอ็น พี ซี เอฟเฟโซนะครับ ก็แค่สนทนานะครับก็จะผ่าน quest แรกเลยนะครับ หลังจากที่เราสนทนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสัญลักษณ์บนหัวของ เอ็น พี ซี นะครับจะเปลี่ยนเป็นรูปผลไม้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันเป็นรูปผลไม้นะครับทั้งๆที่ชื่อของมันชื่อว่าขนมยักษ์กวาของอาธานิตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขของ quest กันนิดนึงนะครับ คือ quest เนี่ยมันบอกไว้ว่าถ้าเรามีระดับฝึกสัตว์นะครับ ต่ำกว่าช่างเลเวลหนึ่งนะ เราจะต้องทำ quest ทั้งหมด สามสิบ วันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ขนมยักษ์กวาของอาร์ทนิสเนี่ยวันละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเรามีระดับฝึกสัตว์นะครับตั้งแต่ช่างเลเวลหนึ่งขึ้นไปนะครับ เราจะทำ quest แล้วจะได้ไอ้ขนมยักษ์กวาของอาร์ทนิสเนี่ยวันละสองชิ้นนะครับ มันก็จะทำแค่ สิบห้า วันนะครับ เพราะว่า quest มันต้องการทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะครับ ในการทำ quest เปลี่ยนขลุ่ยเป็นแตรม้านะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับว่าเราต้องส่ง item ให้กับ เอ็น พี ซี นะครับ อะไรบ้างเท่าไหร่นะครับก็เวลาเราทำ quest นะครับ เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี นะทุกวันนะครับ วันละหนึ่งครั้งนะ ก็สนทนาแล้วก็ส่ง item นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะครับ ก็ต้องทำทุกวันนะครับ จนกว่าเราจะได้ขนมยักษ์กวาของอาร์ทนิสครบ สามสิบ ชิ้นนะครับ ถึงจะเริ่มทำ quest ต่อไปได้นะครับเมื่อเรานะครับเก็บ item ขนมยักษ์กวาได้ครบ สามสิบ ชิ้นแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมาคุยกับเอฟเฟโซอีกครั้งนะครับ เพื่อรับ quest นะ แต่ถ้าเกิดเรามีขนมยักษ์กวาไม่ครบ สามสิบ ชิ้นนะ มันเราจะมองไม่เห็น quest นะครับ เราจะต้องมีขนมยักษ์กวาให้ครบ สามสิบ ชิ้นก่อนนะตอนนี้ผมก็มีครบแล้วนะครับ ก็เข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี เอฟเฟโซนะครับ มันก็จะมี quest ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ น้ำตาแห่งม้าในตำนานนะครับ ก็ก็สนทนาไปเลยเอเฟโซนะครับ เขาจะบอกให้เรานะครับ เอาขนมยักษ์กวาไปวางไว้บนรอยเท้าของคอกดันโลนะครับ ก็ไปตามจุด mark ได้เลยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับป่าโพลีนะ ก็เดี๋ยวเดินทางไปเลยกันเลย เมื่อเรามาถึงรอยเท้าของคอกดันโลนะครับ ก็สนทนานะ วางขนมยักษ์กวานะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำตาแห่งม้าตำนานมาแล้วนะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะต้องเอามาแปรรูปนะครับตอนนี้ผมก็ได้น้ำตาแห่งม้าตำนานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าขุยที่ไม่เป็นขุยขาวรเนี่ยเราสามารถทำได้หรือเปล่านะ กดตัว L นะครับ เลือกไปที่ผลิตนะครับ คือมันจะมองเห็นว่า มันใช้คุย ที่ไม่ใช่คุยถาวรไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวลอง ไปใช้คุยถาวรดูนะครับ แต่คือตอนนี้มันยึดติดกับตัวละครไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะ เอาไปให้อีกตัวนึงทำแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวละครนี้ทำแล้วกัน แม้จะยึดติดตัวละครไปแล้วก็สามารถ ทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย คืออันนี้คุยตัวนี้มันยึดติดตัวละครตัวนี้อยู่นะครับ หลังจากที่เราทำแล้วมันจะยังยึดติดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน
So save your breath, give a little of what you have left. Do they know something I don't? Is it easier when you don't have to count to ten, when you don't have to pretend? I want to know that feeling. Is it easier when
ตอนนี้ผมก็ได้แต่ม้าถาวรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง
Are you scared to pick your item?
ก็ยัง โอเครู้เรื่องนะครับ คือ มันก็ยังเป็นยึดติดตัวละครเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับการทำ quest เปลี่ยนจากขลุ่ยเป็นแตรม้านะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเก็บเลเวล ข้อมูลชีวิตนะครับคือฝึกสัตว์ ให้เกินระดับช่างเลเวลหนึ่งนะครับให้ถึงระดับช่างเลเวลหนึ่งก่อนนะครับค่อยมาทำ quest นี้นะเพราะไม่งั้นเพื่อนๆจะต้องใช้เวลาในการทำนานขึ้น เท่าตัวเลยนะครับก็คือสามสิบวันนะ แต่อันนี้ผม เกินช่างเลเวลหนึ่งแล้วนะครับก็เลยทำแค่สิบห้าวันนะครับโอเค สำหรับนี้ก็มีประมาณนี้เพื่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ